พอดีเมื่อคืนนะครับได้ยินเสียงดังก็ก็แก๊กๆจากแอร์ก็เลยตื่นมาดูครับว่าเอ๊ะเสียงอะไรนะครับเอเราเนี่ยก็กลัวตกใจท่องนะโมสามจบแล้วก็ลองเดินไปหาสาเหตุดูดูอยู่นานนะครับจนรู้สาเหตุว่ามันเป็นที่ระยะติดตั้งแอร์นั่นเองก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับใครที่กำลังจะติดตั้งแอร์ใหม่เนี่ยนะต้องไม่ลืมวัดขนาดและก็ระยะติดตั้งแอร์ให้ดีนะครับควรจะให้ห่างจากฝ้าเพดานอย่างน้อยเนี่ยประมาณแปดเซนติเมตรหรือมากกว่านั้นนะครับตามคู่มือของแอร์แต่ละรุ่นเพื่อให้ช่องดูดลมด้านบนเนี่ยหรือว่าด้านหลังมันดูดอากาศได้เต็มที่แต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีพื้นที่นะมันค่อนข้างจะติดตั้งชิดเพดานเยอะเลยถ้ามันติดฝ้าเกินไปตัวดูดอากาศเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่มันจะทำให้แอร์เย็นช้ากว่าปกตินะครับไอ้เจ้าตัวบานพับเนี่ยมันก็จะขยับเกิดเสียงดังก็แก๊กแบบเนี้ยนะน่ารำคาญพอสมควรนะครับถ้าไม่อยากให้มีเสียงเนี่ยก็อาจจะต้องรื้อออกมาติดตั้งใหม่เลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ห้องที่มีพื้นที่จำกัดคอนโดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ปวดหัวพอสมควรเพราะฉะนั้นก่อนติดตั้งแอร์เนี่ยก็อย่าลืมวัดขนาดเครื่องวัดขนาดพื้นที่จริงของห้องเราแล้วก็ต้องเผื่อระยะให้ห่างจากฝ้าเพดานลองให้ช่างเข้ามาตรวจสอบดูก่อนก็ได้ครับการติดตั้งได้ระยะห่างที่พอดีแล้วก็ถูกต้องเนี่ยอาจจะทำให้แอร์ทำงานได้เย็นเต็มที่เราใช้งานได้อย่างสบายใจไม่ต้องมานั่งฟังเสียงก๊อกแก๊กๆตอนดึกเหมือนผมเนี่ยนะครับ